ว้าว มาเจอผักกาดทะเลพี่น้อง เนี่ยผักกาด โอ้ย เบิ่ง สุดยอดเลยพี่น้อง ต้นอวบๆ เลยนะคะ นี่ โอ้โห นี่พี่น้อง ผักกาด บ่เคยเห็นแต่ในยูทูบเพิ่นเก็บจ้ะพี่น้องนี่ ว้าว ข้อยมาเห็นแล้ว ได้เก็บแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ คุณนะ ได้เก็บแล้วนะคะ ได้เก็บแล้วจ้ะเพื่อนๆ อื้อหือ ต้นอวบๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง ต้นอวบๆ เลยจ้า นี่จ้ะ อื้อหือ เบิ่งพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว เอาลอกเอาใบมันออกก่อน โอ้ย สะออนพี่น้อง สุดยอดเลย สวยงามมาก อื้อหือ โอ้ย หักอันนี้ หักเสียดายเด้ ใบที่มันบ่สวยนี่ อันนี้เอาออก ว้าว โอ้ย ดีใจ สวยงามมากพี่น้องค่ะ อื้อหือ เห็นบ่ สุดยอดเลย งาม งาม งามคักพี่น้อง ย่างไปย่างมา มาตำเอาจึ๊บกอหนึ่ง ไปต่อจ้า ผักตีนตุ๊กแกก็หลาย บักหลายเด้อพี่น้อง ผักตีน เนี่ย ผักตีนตุ๊กแก มันก็เป็นมั่วๆ นี่จ้ะ ผักตีนตุ๊กแก กล้องข่อยก็เป็นมั่วๆ พี่น้อง ข่อยบ่เก็บดอกเด้อ เพราะว่าข่อยบ่เคยกินพี่น้อง เคยกินอยู่ มันล่าวปากข่อยแหม <laughs> มันอันนี้พุ้นหลายหลาย กำลังงามเลยพี่น้อง เบิ่งในงามคัก ตีนตุ๊กแกนะ เนี่ย มันปักปากข่อย ข่อยเลยบ่กินอีกนี่ พี่น้อง หลายหลายกำลังงามนะนี่ ข่อยกินอยู่ แซ่บคือกันอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันระคายน่ะ มันระคายเคือง มันห้าวปากข่อย ข่อยเลยบ่กินพี่น้อง เบิ่งในหลายหลาย โอ้ย กำลังขึ้นงามคักพี่น้องเอ้ย นี่ สวยงามมากเลยพี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ย กล้องข่อยคือเป็นแนวนี้ ฮะ เป็นดง เป็นดงเลยตัวนี้ เนี่ย ผักอันตีนตุ๊กแกนี่พี่น้อง สวยสวย เบิ่งแน่ นี่ เอาไปกินกับตำบักหุ่งเข้ากันคักพี่น้อง แต่ว่ามันปัก มันห้าวปากข่อย เบิ่งแน่ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง งามคัก สุดยอดเลย โอ้ย หลายคักพี่น้อง ไปจ้ะ ไป ไปต่อจ้ะ โอ้ย ฟ้าวไป เดี๋ยวอดเก็บบ่ได้ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด พุ้น เบิ่งแน่ ใช่เขาหมดเลยนะพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ พี่น้อง แหวกอันนี้ออก เบิ่งแน่ ใช่หมดเลย งามคักงามแน่พุ้น ใช่หมดเลย ป๊าด พี่น้อง มีแต่อัวๆ มีแต่ยอดใหญ่ๆ เลย เบิ่งแน่พี่น้อง ป๊าด ยอดเขา เบิ่ง มีแต่ยอดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย หลายคักพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลย ไปไป ฟ้าวไป ไปต่อ ไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวสิอดเก็บบ่ได้ เพราะว่าคันบ่กินก็บ่เก็บได้ข่อย ผักก็ได้ มาเจออีกกอแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มาเจออีกกอแล้วนะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่จ้ะ กอนี้ก็สวย เจออีกแล้วพี่น้อง โอ้โห สวยมากเลย โอ้ย กล้องเป็นมัวๆ พี่น้องเอ้ย กล้องก็เป็นมัวๆ โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันเป็นเหง้า มันแตกแขนงออก มันเป็นเหง้าคืออัน ไอ้กวางตุ้งฝรั่งเลยจ้ะพี่น้อง เป็นเหง้าเนาะ สวยงามมาก อีกกอหนึ่ง โอ้โห เยอะมากเลยพี่น้อง เยอะมากเลย โอ้ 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 โอ้ย ลมพัดข่อยล้ม พูน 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 อีกสองกอพี่น้อง สองกอใหญ่ๆ งามๆ เลย เฮ้ย นี่จ้ะ สองกอ สองกอเจอ โอ้ย อื้อหือ อื้อหือ พี่น้อง โอ้ย บ่ได้ย่างก็ได้ย่างพี่น้องเอ้ย กล้องข่อยมื้อนี้คือเป็นมัวๆ เนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ คันอากาศก็บ่ดี กล้องก็เป็นมัวๆ พี่น้อง อื้อหือ เยอะมากเลย พี่น้อง งามงามงาม นี่ก็ โอ้โห ต้นเก่าเขานี่ใหญ่มากพี่น้อง มันแตกแขนงออก ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งกอนี้ กอนี้กลับบ้านเลยนะคะ พี่น้อง อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ นี่ แต่กอนี้ ถ้าได้กอนี้ก็กลับบ้านแล้วค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้วนี่ เยอะมาก ใหญ่มากพี่น้อง กอบักใหญ่เลยเนี่ย ได้กอนี้ก็กลับบ้านแล้วนะคะ นี่ เห็นบ่ สุดยอดเลย สุดยอด เวอร์วังอลังการมาก เบิ่งพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งคักๆ ดูลำต้นเขาพี่น้อง นี่ดูลำต้นเขา มันเวอร์วังมากจริงๆ นี่ค่ะ นี่ เบิ่งเลย ยอดอ่อนๆ เลยพี่น้อง ยอดเขาอ่อนมากเลย โอ้โห พี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่ง อ่อนมาก เก็บเลยจ้ะ ช้าอยู่ใย มาเก็บเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เจ้าเขาพี่น้อง ฝนตกแล้ว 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 หักดังเปาะๆ เลยพี่น้อง งาม งามแฮง งามแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนตกเจ้าเขา เจ้าเขาพี่น้อง โอ้ย ตีเอากล้องเจ้าของพี่น้อง ฟ้าวหลาย ฝนมันตกแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ กอนี้พอเลยพี่น้อง หยุดกลับบ้าน ฝนก็ตกแล้ว ได้กอเบิ่มเลยพี่น้องค่ะ ฝนตกเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว ไปได้แล้วจ้าพี่น้อง ไป ไปจะไป ฝนตกแล้ว ทางย่างกลับบ้านพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งกันจ้ะ ว่าคลิปหน้ามาดามสิเอาอีหยังมาฝากพี่ฝากน้อง ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ